วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะฮะมาพบกับผมขจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากราชมงคลพระนครแห่งนี้นะที่มีเรื่องราวนะในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีมีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะก็มาเกี่ยวข้องด้วยด้วยหลายต่อหลายตอนนะครับทั้งหมดนี้อยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะครับก็มาที่ YouTube ของ RMUTP Live คำแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะครับองค์การมหาชนนะจับมือกับทาง ที เซค นะครับนะ ที เซค ที เอส อี ซี นะ ที เซค นะครับรวมพลังความคิดผลักดันเทคโนโลยีไทยสู่ Deep Tech นะแต่ละคำนะน่าสนใจอย่างยิ่งนะเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันตรงนี้ในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับนะร่วมเป็นเกียรติงาน Grand Opening House นะสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์โรโบแชมเปี้ยนนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของผ้าอ้อมครับคุณผู้ฟังเป็นผ้าอ้อมย่อยสลายได้ครับด้วยเชื้อรากินพลาสติกนะลดขยะครัวเรือนด้วยเออน่าสนใจอย่างยิ่งนะผ้าอ้อมนะย่อยสลายได้ด้วยนะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับในช่วงของวิทย์สถานโลกช่วงนี้ไปกันเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับในวิทย์หน้าหนึ่งวันนี้ครับเรื่องราวจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะองค์การมหาชนครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวนะฮะจะมือภาคีความร่วมมือวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ไทยรวมพลังความคิดผลักดันเทคโนโลยีไทยสู่ Deep Tech นะผนึกกำลังวิทย์วิศวะไทยนะครับเคลื่อนนว นวัตกรรมสู่อนาคตนะครับพร้อมริเริ่ม ที เซค Fellow ปั้นนักวิจัยรุ่นใหม่ด้วยอ้าวน่าสนใจนะเดี๋ยวมาติดตามในรายละเอียดกันเลยนะครับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนครับเป็นเจ้าภาพจัดประชุมภาคีความร่วมมือวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ไทย นะหรือ Thailand Science and Engineering Consortium หรือ ที เซค นี่เองนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะ ณ สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน จังหวัดนครราชสีมาครับโดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติแม้นสิริครับนายกสมาคมสภาคณบดีวิทยาศาสตร์พร้อมด้วยคณบดีและผู้แทนจากคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือและผลักดันการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนการประชุมนะครับเริ่มต้น นะเริ่มต้นโดยการนำเสนอพันธกิจของสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนในฐานะโครงสร้างพื้นฐานด้าน วิทยาศาสตร์ขั้นสูงนะครับโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์รุจิรวัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนจากนั้นเป็นการบรรยายโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนภัทรวานิชานนท์ครับผู้แทนสภาคณบดีเอ่อคณบดีวิศวกรรมศาสตร์นะแล้วก็ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติแม้นสิริครับซึ่งได้กล่าวถึงบทบาทของสภาคณบดีวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยก่อนที่ผู้เข้าร่วมจะได้เยี่ยมชมห้องปฏิบัติการแสงสยามและห้องปฏิบัติการด้านเทคนิคและวิศวกรรมของสถาบันเพื่อชมศักยภาพในการสนับสนุนการวิจัยระดับสูงจากนั้นมีการประชุมระดมสมองเพื่อกำหนดแนวทางความร่วมมือในอนาคตโดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้าร่วมแลกเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีย์ครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวนะครับศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติแม้นสิริรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนภัทรวานิชานนท์นะครับคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลดอกเตอร์สรัญโปสยจินดาผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาโรจน์รุจิรวัฒน์นะครับซึ่งประเด็นสำคัญที่หารือร่วมกันนะก็คือนะได้แก่เลยนะก็คือการส่งเสริมอุตสาหกรรม Deep Tech นะประกอบด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนเทคโนโลยีอวกาศและเทคโนโลยีดาราศาสตร์ตลอดจนการพัฒนาอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ภายในประเทศเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้านะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีฟิล์มบางโดยเน้นการสร้างทีมผู้เชี่ยวชาญเพื่อวิเคราะห์โจทย์วิจัยและความต้องการของตลาดพร้อมกันนี้ครับยังมีการผลักดันเทคโนโลยีการถ่ายภาพความละเอียดสูงนะออปติกส์นะครับเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ด้านการแพทย์นะ ไฮไลท์ของการประชุมครั้งนี้ก็คือข้อเสนอการจัดตั้งโครงการ ที เซค Fellow นะโดยดอกเตอร์สุวิทย์เมสินทรีย์ครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้อาจารย์ ในสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศเลยนะได้มีโอกาสร่วมทำวิจัยกับหน่วยงานวิจัยขั้นสูงนะโดยใช้โจทย์ที่ท้าทายจากโลกจริงพร้อมกันนี้ยังเป็นเวทีในการพัฒนานักวิทยาศาสตร์และวิศวกรรุ่นใหม่นะครับเพื่อ ยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยในอนาคตนะฮะการประชุมภาคีครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญในการเชื่อมโยงเครือข่าย นะเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาควิชาการหน่วยงานวิจัยและอุตสาหกรรมเพื่อร่วมกันใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์อย่างเต็มศักยภาพสู่การวิจัยการพัฒนาบุคลากรและการขับเคลื่อนนวัตกรรมให้ตอบโจทย์ประเทศในยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับอ่าเดี๋ยวนี้อย่างที่นะครับถ้าติดตามวิทย์ดีเด็ดกันมานะเรื่องของนะแสงซินโครตรอนนะก็จะมีประโยชน์นะเยอะแยะมากมายนะและที่สำคัญเลยก็นะได้มีการจับมือนะภาคีความร่วมมือนะศาสตร์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับศาสตร์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์เอามาผนวกกันนะครับถ้าสังเกตดีๆนะช่วงนะครับประถมมัธยมอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องราวของ สเต็ม นะซึ่ง สเต็ม ก็มีในส่วนของความเป็นวิทยาศาสตร์นะความเป็นวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็อีกทั้งยังมีความเป็นเทคโนโลยีแล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยเอามารวมกันเป็น สเต็ม นะฮะก็คือปลูกฝังกันตั้งแต่นะวัยประถมวัยมัธยมกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการร่วมมือกันนะครับจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะมาผนวกกับองค์ความรู้ทางด้าน วิทยาศาสตร์ก็ดีนะฮะมาผนวกกับนะผสมรวมกับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ก็ดีนะก็จะได้เป็นนะครับนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับในอนาคตข้างหน้านี้ของไทยเราก็เป็นได้เลยทีเดียวนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวจากสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะกระทรวงอวนะครับจับมือกับ ที เซก นะครับก็คือภาคีความร่วมมือวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ไทยนะมารวมพลังความคิดผลักดันเทคโนโลยีไทยสู่ Deep Tech เลยทีเดียวนะครับก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับว่านะการร่วมมือกันครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับก็นะถ้ามีการอัปเดตนะเดี๋ยวก็จะมาว่ากันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับหรือจะมีนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นนะจากซินโครตรอนนะร่วมนะครับร่วมกับการใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็ วิศวกรรมศาสตร์ไทยเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องนะติดตามกันต่อไปนะครับนี่คือช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยนะครับเรื่องราวจากผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับร่วมเป็นเกียรติงาน Grand Opening House สถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์โรโบแชมเปี้ยนนะครับโรโบแชมเปี้ยนนะเดี๋ยวมาติดตามกันในรายละเอียดตรงนี้ในช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook เอ่อ Facebook นะครับนะไป Facebook เลยนะ Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live นะครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะนะติชมแนะนำหรือว่าอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญแล้วนะครับคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับร่วมเป็นเกียรติงาน Grand Opening House นะสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์โรโบแชมเปี้ยนครับมาดูเรื่องราวตรงนี้กันนะเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะณ ถนนเจริญประดิษฐ์นะตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีครับนางพาติเมาะสดียมูครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับให้เกียรติร่วมงาน Grand Opening House นะของสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์โรโบแชมเปี้ยนครับซึ่งจัดขึ้นอย่างเป็นทางการเพื่อเปิดเอ่อเปิดตัวสถาบันการเรียนรู้และพัฒนาทักษะด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหุ่นยนต์สำหรับเด็กและเยาวชนในจังหวัดปัตตานีครับโดยมีนางทัศวงบุญธรรมประธาประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีนะแล้วก็ผู้ปกครองและเยาวชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากภายในงานครับมีการจัดแสดงผลงานหุ่นยนต์หลากหลายรูปแบบเลยนะการสาธิตการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะครับแล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างแรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนนะโดยมีครูผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ให้คำแนะนำใกล้ชิดรวมถึงการจัดแสดงความสามารถของนักเรียนที่เข้าร่วมการเรียนการสอนของสถาบันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับได้กล่าวชื่นชมการเปิดสถาบันโรโบแชมเปี้ยนว่าเป็นก้าวสำคัญในการสร้างทักษะอนาคตให้กับเยาวชนในพื้นที่พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ทางด้าน STEM Education นะอย่างที่ช่วงที่แล้วมีเกริ่นไว้นิดหนึ่งนะก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นะครับซึ่งจะช่วยเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันและการพัฒนานวัตกรรมของจังหวัดปัตตานีในอนาคตครับสำหรับงาน Grand Opening House นะของสถาบันโรโบแชมเปี้ยนเนี่ยนะก็ได้รับความสนใจจากผู้ปกครองเยาวชนและหน่วยงานภาครัฐเอกชนเป็นจำนวนมากเลยนะฮะถือเป็นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์และการเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่ให้กับคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริงนี่เองนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกนะเรื่องราวของ หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ก็จะจะไปนึกถึงเรื่องของ เอ ไอ แล้วนะเดี๋ยวนี้นะเรื่องของหุ่นยนต์เรื่องราวของ สเต็ม นะอย่างที่นะครับมาจากช่วงที่แล้วเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ต้องว่าเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วล่ะนะครับกับเรื่องราวนะรอบๆตัวเราเนี่ยก็มีความเป็นวิทยาศาสตร์นะบ้างเรื่องราวใกล้ตัวมีความเป็นคณิตศาสตร์เรื่องราวของความใกล้ตัวนะทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยนะแม้กระทั่งด้านวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยก็นะเดี๋ยวนี้เป็น เรื่องที่สำคัญแล้วก็บางอย่างอย่างที่บอกเป็นเรื่องที่อยู่รอบตัวเรานะครับบางที อยากจะหลีกหนีก็อาจจะหลีกหนีไม่พ้นนะครับก็ นะอย่างที่บอกนะมี การที่ว่าสร้าง มี บาง บางพื้นที่นะเราเชื่อว่าหลายๆพื้นที่เลยนะเริ่มมีเรื่องราวของสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์นะแบบอย่างของจังหวัดปัตตานีนะที่มีโรโบแชมเปี้ยนนะซึ่งเป็นสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญหนึ่งนะครับของพื้นที่นั้นๆในการพัฒนานะครับพื้นที่เป็นพื้นที่ทางด้านนะเอ่อทางด้านนวัตกรรมนะทางด้าน เอ ไอ ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยแหละนะครับก็แล้วแต่เลยเดี๋ยวนี้หลายพื้นที่นะครับให้ความสำคัญตรงนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็เชื่อเลยว่านะ หลายพื้นที่แล้วก็มากไปกว่านี้ในอนาคตเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของการเรียนรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของหุ่นยนต์เรื่องราวของ เอ ไอ นะเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆนะมีอยู่เสมอนะครับแล้วก็นะเราก็ต้องนะติดตามอย่างรู้เท่าทันแหละนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวจากจังหวัดปัตตานีนะครับนะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะร่วมเป็นเกียรติงาน Grand Opening House นะสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์โรโบแชมเปี้ยนนะครับนะเชื่อว่าเดี๋ยวมีหลายที่แหละและบางที่ก็น่าจะมีแล้วล่ะนะเรื่องราวของสถาบันสอนสร้างหุ่นยนต์นะครับนะที่ ราชมงคลพระนครก็เหมือนเหมือนจะมีนะครับนะเห็นว่าหลายหลายต่อหลายที่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวของเทคโนโลยีหุ่นยนต์ เอ ไอ นะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็นะเป็นกำลังใจให้กับนะครับหลายหน่วยงานที่นะครับเกี่ยวข้องเรื่องราวของการสร้างหุ่นยนต์หรือว่า เอ ไอ ตรงนี้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิสดารโลกครับเรื่องราวของผ้าอ้อมครับผ้าอ้อม ก็แล้วแต่จะเป็นผ้าอ้อมเด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านะเดี๋ยว เรื่องต่อไปก็น่าจะเป็นไปทางด้านเด็กเนี่ยแหละนะได้ผมกวาดสายตาดูนะฮะ เขาบอกว่าเป็นผ้าอ้อมฮะผ้าอ้อมย่อยสลายได้นะด้วยเชื้อรากินพลาสติกครับลดขยะครัวเรือนด้วยนะนะเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในช่วงของวิสถานโลกครับ
ช่วงวิสถานโลก
วิศราโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิศราโลกครับเรื่องราวจากสตาร์ทอัพในเท็กซัสครับคิดค้นผ้าอ้อมที่ย่อยสลายได้นะกำจัดขยะครัวเรือนด้วยการนำเชื้อราชนิดกินพลาสติกใส่ในผ้าอ้อมเพื่อย่อยสลายได้นะครับโดยไม่ต้องใช้สารเคมีอื่นเพิ่มเติมครับอุจจาระเด็กและเชื้อรานะสามารถทำงานร่วมกันได้ดีนะในการจัดการกับขยะฝังกลบนะครับสตาร์ทอัพผู้ผู้ผลิตจากรัฐเท็กซัสนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้คิดค้นและจัดจำหน่ายผ้าอ้อมเด็กพร้อมเชื้อราที่ย่อยพลาสติกได้เนี่ยเอาไปเอาไว้ใส่ลงไปในผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ใช้งานแล้วที่ต้องการทิ้งเนี่ยนะครับหลังจากผ่านไป หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เชื้อราจะถูกกระตุ้นด้วยความชื้นจากอุจจาระปัสสาวะนะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆนะเพื่อเริ่มกระบวนการย่อยสลายทางชีวภาพนะครับผ้าอ้อมสำเร็จรูปมีส่วนทำให้เกิดขยะฝังกลบเป็นจำนวนมากนะจากข้อมูลของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมนะพบว่าในปี สองพันสิบแปด นะครับปีคริสต์ศักราช สองพันสิบแปด เนี่ยผ้าอ้อมสำเร็จรูปในสหรัฐอเมริกาครับถูกกำจัดไปประมาณ สี่ ล้านตันโดยไม่มีการรีไซเคิลหรือทำปุ๋ยหมักเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปต้องใช้เวลาหลายร้อยปีนะจึงจะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะนึกสภาพหลายร้อยปีคงจะเต็มเลยทีเดียวนะครับการหันมาใช้เชื้อราเพื่อช่วยย่อยสลายผ้าอ้อมนะผ้าอ้อมเด็กนะจึงเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์จากข้อมูลในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเอ็ด นะครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยลนะได้ค้นพบเชื้อราชนิดหนึ่งในเอกวาดอร์ครับที่สามารถกินโพลียูรีเทนนะซึ่งเป็นโพลิเมอร์ทั่วไปนะในผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติกซึ่งคาดว่าเชื้อราชนิด เพโทโลไทออปซิสนะครับไมโครสปอราเนี่ยนะจะสามารถดำรงชีวิต อยู่ได้นะบนพลาสติกในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีออกซิเจนนะอย่างเช่นในหลุมฝังกลบและในปัจจุบันครับยังมีผู้ค้นพบนะว่ามีเชื้อราที่สามารถย่อยพลาสติกได้มากกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์ครับในขั้นตอนการทดลองนะบริษัทได้นำผ้าอ้อมใส่ไว้ในขวดโหลสามใบที่ปิดผนึกนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการย่อยสลายตัวนะการสลายตัวนะของผ้าอ้อมที่ผ่านการบำบัดเมื่อเวลาผ่านไปเก้าเดือนนะผ้าอ้อมกลายเป็นดินสีดำซึ่งหมายถึงพลาสติกถูกย่อยสลายและกลายเป็นดินทางนี้บริษัทผู้ผลิตยังมีการทำการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อค้นหาวิธีการสลายตัวเมื่ออยู่ในสภาวะนะสภาวะแวดล้อมที่แตกต่างกันผ้าอ้อมย่อยสลายได้มีแนวคิดเบื้องหลังผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่เพียงต้องการแก้ปัญหาทางกายภาพนะครับแต่ยังต้องการเปลี่ยนมุมมองของผู้ผู้บริโภคให้ตระหนักถึงผลกระทบจากของที่ใช้แล้วทิ้งครับเพื่อให้เกิดการตั้งคำถามกับตนเองว่าสิ่งที่เราทิ้งไปมันหายไปไหนนะครับเพราะมันย่อยสลายไปได้จริงๆนะครับอ่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับไม่น่าเชื่อนะผ้าอ้อม นะครับนะที่ผลิตกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะ มันเป็นสิ่งที่กว่าจะย่อยสลายได้เองธรรมชาติเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยนะครับนะเป็นเขาเรียกว่าหลาย ก็ว่าหลายร้อยปีเลยล่ะแต่หลายร้อยปีเนี่ยปริมาณก็เยอะเนี่ยแหละเยอะตามสภาพที่ว่ามันก็ควรจะย่อยสลายเองเนี่ยไปหลายร้อยปีนะการที่มีผ้าอ้อมย่อยสลายได้เองนะครับโดยใช้ความรู้นะทางด้านเชื้อรานะบางชนิดเนี่ยนะมาช่วยเนี่ยนะก็อาจจะนะสามารถที่จะนะครับ อ่าใช้ใช้เสร็จก็ทิ้งถูกไหมครับแล้วเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งผ้าอ้อมก็ย่อยสลายได้เองนะโดยมีเชื้อราตัวนั้นแหละที่ทำให้นะผ้าอ้อมสามารถที่จะย่อยสลายเองก็คือไปกระตุ้นนะครับผสมกับสารพวกปัสสาวะพวกอุจจาระของเด็กอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาตินะครับเป็นการช่วยลด ภาระนะครับที่ต้องย่อยสลายเองกันหลายร้อยปีนะครับสำหรับนะกองมือมาผ้าอ้อมนะกว่าสี่ล้านตันกันเลยทีเดียวนะที่ถูกกำจัดนะครับนะนี่คือข้อมูลจากปี สองพันสิบแปด ที่บอกว่าผ้าอ้อมสำเร็จรูปในอเมริกาเนี่ยนะถูกกำจัดไปประมาณสี่ล้านตัน นะครับนะแต่ว่าถ้า ไม่ได้โดนกำจัดกันแบบทันท่วงทีเนี่ยถ้าปล่อยย่อยสลายไปเองหลายร้อยปีนะคุณผู้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีผ้าอ้อมที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติอ่ะก็ก็เรียกว่าย่อยสลายได้เองนะครับโดยมีเชื้อรามาช่วยกระตุ้นผสมกับนะสารที่เป็นพวกปัสสาวะอุจจาระอะไรพวกนี้นะแล้วก็สิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยก็จะนำให้ย่อยสลายได้เองนะครับอย่างว่องไวด้วยนะโดยไม่ต้องเป็นภาระนะกับผู้ที่จะต้องมากำจัดกันอีกสักทีหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับอ่ะก็ติดตามกันต่อไปจริงๆนะควรจะมีหลายประเทศก็ควรที่จะมีผ้าอ้อมประมาณนี้ที่ว่าย่อยสลายได้เองล่ะอ่ะใช้เสร็จทิ้งปุ๊บนะอ่ะสารนี่สารนี่ชนกันปุ๊บย่อยสลายได้เองเลยจบเลยนะเรียบร้อยไม่ต้องไปเป็นภาระกับคนย่อยสลายคนแยกขยะอะไรพวกนี้นะเยอะแยะเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิสดารโลกท้ายรายการครับคุณผู้ฟังนะครับถ้าคุณผู้ฟังอยากจะติดตามรับ รับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วมีหลากหลายรายการให้เลือกติดตามรับชมรับฟังกันได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตัวไหนก็นะคลิกเข้าไปที่นะรายการนั้นนั้นๆตอนนั้นๆคลิปนั้นๆเลยนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้และถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับและรวมไปถึงนะครับคุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP เอฟ บี นะครับ นะแฟนเพจ Facebook นะครับ RMUTP เอฟ บี และเว็บไซต์นะครับ RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับก็ สองช่องทางนี้แหละนะครับนะติดตามได้ช่องทางใดช่องทางหนึ่งหรือว่าสองช่องทางนี้ไปเลยก็จะดีมากๆนะครับราชมงคลพระนครครับมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและการบูรณาการนะฝากไว้ด้วยตรงนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด